ในกรณีที่คุณเจอผู้ซื้อที่เครดิตทางการเงินเนี่ยไม่ค่อยดีนะคะ คุณจะแก้ไขยังไงนะคะ มาฟังคำตอบดังนี้นะคะ เรามีหลายๆวิธีที่เรื่องในการ ช่วยของคุณนะคะ แต่วิธีนี้ก็คือเป็นวิธีสุดท้ายที่ หมดแล้วซึ่งหนทางนะคะ อาจจะต้องหา ผู้ซื้อรายอื่นนะคะ ถ้าลูกค้าของคุณเนี่ยมันมีความเสี่ยงเกินไปนะคะ กรณีที่ผู้ซื้อเนี่ยไม่มีเครดิตนะ แล้วก็หาทางออกในเรื่องของการผ่อนดาวอะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรับในเรื่องของการผ่อนตรงกับเราเนี่ย คุณก็ไม่สามารถรับได้อีกนะคะ อาจจะต้องหาลูกค้ารายใหม่นะคะ อาจจะขยายตลาดนะคะ เพื่อหาผู้ซื้อรายใหม่ที่กู้ง่ายกว่า ประกาศลงเว็บไซต์นะคะ อสังหาต่างๆ หรือทำโฆษณาให้กับกลุ่มที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมในเรื่องของการกู้นะคะ หรือในเรื่องของการ หานักลงทุนในการซื้อเงินสดนะคะ อาจจะช่วยได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะ เขาอาจจะ ต้องมีการเพ่งเล็งนะ มองดูนะ เราอาจจะพิจารณาในเรื่องของการผ่อนดาวนะคะ โดยเรื่องของหลักประกันต่างๆ อะไรแบบเนี้ย ยังไงเสีย ก็อยากให้คุณพิจารณาหลายๆหัวข้อนะคะ ว่าสามารถที่จะรับได้หรือเปล่าค่ะ